สวัสดีครับผมครับมื้อนี้ก็เป็นมื้ออ่าวันหยุดอีกมื้อหนึ่งนะครับ อ่ามื้อนี้เราสิได้ไป ทำบุญนะครับเราสิไปวัดเนาะมื้อนี้เราสิไปวัดเด้ มื้อนี้เราสิไปวัดครับ เราสิไปวัดเพื่อทำบุญอ่า ให้พ่อครับให้แม่ให้พี่ๆที่ ได้เสียไปแล้วนะครับเนาะ บางคนก็สิว่าเอ้า ตอนเรามีชีวิตอยู่คือบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เราคือบ่หาซื้อนั่นซื้อนี่ไปสู่พ่อสู่แม่กิน บ่แม่นเด้ครับ ผมทำตลอดเด้พ่อแม่นี่ อ่าผมก็ซื้อแล้วเวลาเรามีชีวิตอยู่เนี่ยตอนเรามีชีวิตอยู่ผมก็ซื้อ นมซื้อนั่นซื้อนี่เราอยากหยังก็ซื้อไปเบิดแหละ กับข้าวกับน้ำเนาะ ซื้อไปเบิดครับ ตอนแกล่วงลับไปแล้วเราก็ ทำบุญหาตามปกติแหละเราก็ไปใส่บาตร บาตรน้ำไป ใส่เฮ็ดสังฆทอกทานไป ตามระบบนะครับเนาะตามธรรมเนียมประเพณีเฮา ไปครับไปเบิ่งนำกันว่าเขาสิไปวัดใดเนาะมื้อนี้เนาะมันมีหลายวัดครับผมตามกันไปครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้เขาก็มาถึงวัดหลวงพ่อโตแล้วครับ วัดหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่
ขออีกสักสิบห้ากองสิบห้าท่านสิบห้าเจ้าภาพ
นะครับ เราก็ได้บูชาไอ้ธูปเทียนมาแล้วครับ
เจ้าภาพละหนึ่งร้อยบาท พระปิดตาหลวงพ่อโตรุ่งเป็นพระปิดตา
ธูปเทียนดอกไม้มาแล้ว ครับบัดนี้เราสิเข้าไปในอุโบสถเพิ่นเนาะ เราสิไปปิดทองเด้ เดี๋ยวมาไหว้ เล่าจากน้อยกันไหว้หลวงพ่อโตแล้วเขาก็สิไปปิดทองนะครับองค์ทั้งอยู่ข้างบนนู่นเด้อองค์ใหญ่ๆนู่นเด้อ นั่นแหละองค์ใหญ่ๆข้างบนนะครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา เฮ้ยเขาขึ้นไปแปะตรงนั้นน่ะ ว่าอะไร
เบียดไปเบียดคนแล้วก็แปะข้างล่างก็เฮ้ยไปละ
มาตั้งทำบุญตั้งตา ตากล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่เขา วาดสวยเห็นไหมเห็นไหม เขาถ่ายเขาสวยไหม
ไหนอ่ะ
ไปไป
ฮะยังไม่ทันจะติดทองบินมาติดมือ โอ้ยต้องใช้จะได้ทองนั่น สาธุ เราจะทำการปิดทองนะครับโอ้ขออนุญาตนะครับเออ ทองก่อน อึ๊บ อึ๊บอ่าอึ๊บอ่า นะครับ อันนี้แหละคือองค์หลวงพ่อโตของจริงนะครับนี่องค์จริงนะครับ อึ๊บ องค์จริงครับเนี่ยหลวงพ่อโตองค์จริงนี่แหละ ไม่ใช่องค์จำลองเด้อนี่องค์จริงเด้อ องค์จริงเลย
ประกาศหาเจ้าของตั้งแต่เช้านี่ประกาศมาสองชั่วโมงแล้วอ่ะรับคืนไป สุรเชษฐ์ รุ่งรัตนกสินรับคืนไป เออ บัตรประชาชนมารับคืนเลยนะ
กล่าวคำถวายว่าตาม
ทองอีกหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาท
อิมานิมะยังปันเต
ครับสุขภาพแข็งแรง
สังฆทานานิ
มีเงินมีทองกันล้น
สัปปะนิวารานิ
จะได้มีสตังค์กันมาก
ภิกขุสังฆสะ
จะมีเงินล้านไหลเข้ามาสู่บัญชี
โวโนทิยามะ สาธุโนปันเต
จะมีแต่สิ่งดีๆ
ภิกขุสังโฆ
เข้ามาสู่ชีวิต
อิมานิ
คิดสุขกายคิดสุขใจ
สังฆทานานิ
ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
สัปปะนิวารานิ ปฏิคันหาตุ
จดบริการแลกเงินอยู่ตรงนี้นะครับ
ธัมหากัง ทีวรตัง
มีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันอยู่แลกได้เลย
หิตายะ สุขายะ
ส่วนตรงนี้กฐิน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
แลกเลยนะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันอะไรมาแลกได้
ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน
จะสะดวกในการทำบุญ
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทอง
ขอถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ทรงรับ
หนึ่งชุด ชามชุดละยี่สิบบาท
เพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง
คนที่จะเดินเข้าไปในเขตกำแพงแก้วพระอุโบสถ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รองเท้าถอดถอดไว้ใน
ตลอดกาลและนานเทอญ
ที่คณะกรรมการ มาด้วยกันก็ให้ใส่ลงในตะกร้าดีกว่า
สาธุ ยกของวางประเคนบนผ้า
รับเอาบัตรรับเอาหมายเลขไปด้วยขากลับท่านยื่นบัตรท่านยื่นหมายเลขท่านจะได้รับเอารองเท้าคืน ไปจุดธูปไปจุดเทียนและกล่าวคำนมัสการหลวงพ่อโตแล้วแผ่นหลวงพ่อโตรุ่นหนึ่ง
ตั้งใจกรวดน้ำ
หลวงพ่อโตตั้งแต่ปี ชา อีกหนึ่งซองหนึ่งร้อยบาทต่อยอด
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เทวะเมวะอิโตทินังเปตนังโอปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณรโสยะถามะณิโช
สำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอี้นะตลาดหน้าในคุณประสาท
ติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโก
บา
ภวะอภิวทนสีลิสนิจัง วุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลัง น้ำไปเทที่โคนต้นไม้
พันบาท จะมอบเป็น
อ่ะเอานี่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
สมเด็จนางพญาหลวงพ่อโตรุ่นสามรวย
การทำสังฆทานมื้อนี้เนาะ เสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินทั่ว
ให้หนึ่งองค์เลยเป็นเนื้อทองวิกนะเป็นเนื้อทองวิก
ดูพื้นที่รอบๆครับผม
สร้างไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อันนี้ก็สิเป็นวัดบางพลีใหญ่กลางเด้อเนี่ยครับอันนี้ก็วัดนี้ก็สวยครับเดี๋ยวผมพาไปดูอ่าอุโบสถเพิ่น ยังสวยเลยล่ะ เอิ้นอย่างอุโบสถคือเจดีย์เนาะเนี่ยเด้อ ไปนะครับสวยงามบ่ สวย ผมว่าละสวยงามดีแหละ เข้าไปข้างในโบสถ์ผมเคยเข้าไปมันบ่รู้ว่ามียักษ์สั้นนะผมจำบ่ได้เจ็ดชั้นหรือเก้าชั้นนี่แหละ ขึ้นไปถึงยอดดูเด้ เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งไอ้นั่นนี่ครับ พระนอนเด้ หลายวัดครับมื้อนี้วัดเดียวกันนี่แหละ เดี๋ยวไปกันครับ นะ เอาไปเบิ่งอ่า พระนอนใหญ่ครับไปเลย ไป อันนี้ก็วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับมัน นี่แหละพระนอน ที่เขาคุยกันไว้เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเขาไปดูกันครับ สวยครับ นี่ มียักษ์ด้วย ท้าวเวสสุวรรณนี่ มีสองท่านเลยเด้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกันนี่คติ เพิ่นให้คติดีดี นี่เขาว่า ช่างหัวมันนะครับ นี่คำว่าช่างหัวมันหัวมันจริงนะเนี่ยนี่หัวมันจริงนะเนี่ย อันนี้หัวมันจริง นี่ ไม่จำเป็นต้องจำทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องคิดทุกอย่าง ต้องช่างหัวมันบ้างหัวจะได้ว่างไม่วุ่นวายนะเห็นไหมคำสอนเพิ่นว่าไว้ ดีนะครับคำสอน ข้างในก็จะเป็นพระนอนใหญ่ครับเนี่ย สามารถขึ้นไปได้คือกันเด้ สามารถขึ้นไปได้เหมือนกัน สาธุ พระนอนใหญ่ ร่มรื่นครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะเฮามาเฮ็ดสังฆทานเนาะครับมื้อนี้เนาะเฮาก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับการทำการทำสังฆทานมื้อนี้นะครับ ครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ ทหารหาญกล้าของเฮานะครับทุกท่านที่อยู่ชายแดนนะครับตอนนี้ก็ คือกำลังละอุกันแหละ กำลังวุ่นวายกัน แล้วก็ฝากความเป็นห่วงใยไปถึงชาวบ้านตะเข็บชายแดนนำด้วยครับเด้อ ขอให้ทุกคน ปลอดภัยเหตุการณ์สงบลงโดยเร็วครับ ส่งกำลังใจให้ทหารกล้าทุกท่านครับขอบคุณครับ